สังคมด้วยนะครับว่าคุณได้มาอย่างไรนะครับ วันนี้คุณปิดหูปิด
พ่อแม่พี่น้องที่เข้าตึกคุณบ้างไหมผมถามหน่อย ฮะใครมีใบเสร็จให้เขาไหม คุณมาแจงงบล่าสุดคุณแจงงบเสียภาษีครบหรือเปล่าคุณเรียกภาษีหรือเปล่า ตอบผมหน่อยว่า เขามาเช่าตึกมาต่อสัญญาคุณเนี่ยคุณคุณเคยออกใบเสร็จให้เขาไหมผมถามหน่อย ถ้าเกิดคุณไม่ออกใบเสร็จเนี่ยแล้วเขา
หัวหน้าหนึ่งก่อนครับหัวหน้าหนึ่งก่อน หัวหน้าหนึ่งก่อนครับ
เอามามาโชว์หน่อยนี้ ไอ้คนมอบแผ่นดินนี้ให้คุณมาเอามาโชว์หน่อยดิ
ครับท่านผู้บริหาร มีใครตรวจสอบท่านได้มั้งครับ นี่เหรอครับ นี่เหรอครับสิ่งที่คุณตอบสังคมตอบแทนแผ่นดินตอบแทนสังคม
ยกให้กระทรวงการคลัง วันที่สิบสองอีกเช่นกัน จุฬาเลิกเช่า สุดท้ายมันเป็นที่ของจุฬาได้ยังไง
ท่านครับ ท่านทราบหรือท่านรู้จักพระคลังข้างที่ไหมครับ ครับวันนี้ท่านรู้จักพระคลัง
ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวมาครับ โอ้เข้าไปเลย เอกภพอย่าเอกภพ
นะครับเตรียมเจ้าหน้าที่ลงมารับเอกสารกับเราด้วยนะครับ เราจะแค่มายื่นนะครับเราไม่เข้าไปทำความเดือดร้อนให้ท่านนะครับ เราแสดงเจตจำนงข้างนอกนะครับเราไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ผู้พี่สบายใจได้ครับ วิดีทัศน์วิดีโอนะครับก่อกำเนิดโดยรัชกาลที่หกนะครับก่อตั้งโรงเรียนวัดท่า